วันนี้มหาวิทยาลัยบูรพามีความยินดีต้อนรับผู้บริหารสำนักงานสภาพัฒน์ ที่มาร่วมศึกษาดูงานที่มหาวิทยาลัยของเรานะครับ
คณะกรรมการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
งานวิจัยของมหาวิทยาลัยนะครับ เชิญท่านผู้แทน
เราก็มีความเข้มแข็งจริงๆเรามีอาจารย์จำนวนมากนะครับที่มีความสามารถ
สูงและท่านคณบดีและก็อาจารย์ทุกท่านที่มาร่วมในการต้อนรับพวกผมจากสภาพัฒน์ในวันนี้นะครับ
ความเคลื่อนไหว การ positioning ตัวเองของประเทศวางจะทำเรื่อง wellness เนี่ยสิบเมืองนะครับตั้งแต่บางแสนมาบางพระ
เป็นคนไปทำปรากฏว่าเงินเราแล้วมันวิ่งหนีหมด เราก็เลยรวมเงินไว้ตรงกลาง แล้วพอเขาถามค่อยแจก
นะคะสั้นๆก็คือว่าในส่วนของ Genomic Thailand จะมีประมาณห้าส่วนนะคะ
คือสุดท้ายแล้วเนี่ยพอพอพอใน พอในที่สุดแล้วเนี่ย
หนึ่งสองสาม
ถ้าใช้คนจะใช้เท่าไหร่ จริงๆโรงงานนี้ใช้คนก็สักประมาณ station หนึ่งก็อาจจะสักประมาณสามคนนะครับก็ห้า station ห้า ครับผม เป็นเทคโนโลยี showcase ส่วนนี้จะเป็นส่วน development ก็คือเราพัฒนา developer
มันก็เป็นแค่โค้ดเราดึงสีครับ มันก็จะสั่งสองอันแล้วก็มีจัดการ
เพราะว่า
ชั้นสามปี ห้องเล็ก